ไม่ต้องหลบซ่อน แม่เวียร์ เปิดโฉมหน้าชัดๆ แฟนใหม่ของลูกชาย หลังเลิกรานางเอกข้ามช่อง ปิดฉากรัก 9 ปี พระเอกมาดเท่อย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์ ก็มูฟออนซุ่มปลูกต้นรักอย่างเงียบๆ กับสาวนอกวงการ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีภาพหลุดว่าทั้งคู่ไปเที่ยวภูเก็ต แม้จะไม่ได้เปิดตัวออกสื่อชัดเจน แต่ก็ยังยืนยันแล้วว่านี่แหละเจ้าของหัวใจคนใหม่ยิ่งล่าสุดเป็นการตอกย้ำข่าว เมื่องานนี้คุณแม่พลอยไพลินคณารศคุณแม่ของหนุ่มเวียร์ ได้เผยภาพพร้อมลูกชายและแฟนสาวที่ไปเที่ยวทะเลด้วยกัน พร้อมสวมกอดพูดคุยกันอย่างสนิทสนม พร้อมแคปชั่นสั้นๆว่า Love you all เรียกได้ว่าเส้นทางรักครั้งนี้ของหนุ่มเวียร์ คุณแม่ก็ไฟเขียวแฮปปี้ชื่นมื่นกันสุดๆ ขณะที่แฟนๆก็เข้ามากดไลค์คอมเมนต์ชื่นชมกันอย่างมากมาย ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee.com